หลายพื้นที่ในประเทศไทยต้องประสบปัญหาภัยแล้งทุกปี โดยเฉพาะหน้าแล้ง ส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำอุปโภคบริโภคมากขึ้น น้ำผิวดินที่เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามจากรายงานนี้กันค่ะ
โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่บ้านหนองโสน ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระยะที่ 2 รวม 18 โครงการ ครอบคลุม 10 จังหวัด มีประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน 2,793 ครัวเรือน 9,725 คน พื้นที่ตำบลกุดดินจี่มี 21 หมู่บ้าน อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเทศบาล 8 หมู่บ้าน ครัวเรือนกว่า 1,000 ครัวเรือน ประชากรกว่า 6,000 คน ในช่วงหน้าแล้งต้องประสบปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอต่อความต้องการ ประกอบกับเป็นที่ราบสูง ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ไหลผ่าน ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากแหล่งน้ำผิวดินแห้งขอด
พอถึงฤดูแล้งหรือว่า ช่วงที่มันแล้งจัดๆหรือว่า ประชาชนก็จะไม่มีน้ำไม่ บริโภคไม่เพียงพอ พอดีมีโครงการพระราชดำริซึ่งทางกรมทรัพยากรมีโครงการให้ก็คือให้ประชาชนได้บริการใช้น้ำดื่ม ที่มีคุณภาพฟรีจากโครงการนี้นะคะ เราได้ดำเนินการมาโดยให้ประชาชนได้ในเขตใกล้เคียงได้ใช้แล้วก็ประชาชนก็จะไม่ได้ขาดแคลนน้ำต่อไปหลังจากที่เราได้โครงการนี้มานะคะ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้เดินหน้าศึกษาสำรวจพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลเพื่อเจาะและพัฒนาบ่อน้ำบาดาลพร้อมออกแบบระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ระบบกระจายน้ำช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลกุดดินจีได้มีแหล่งน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคได้เพียงพอต่อความต้องการ
โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เราถือว่าประชาชนในเขตเทศบาลเราได้รับผลประโยชน์เนื่องจากโครงการพระราชดำริในส่วนนี้นะคะก็ถือเป็น บุญของเทศบาลและประชาชนนะคะที่ได้รับโครงการนี้มาเพราะว่า การที่ได้รับโครงการนี้มันจะต้องมีส่วนประกอบหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าจะเป็นปริมาณน้ำ แล้วก็ การที่ได้โครงการเนี่ยเราอยากให้ประชาชนเรา ในส่วน ภาพรวมนะคะ อยากให้ประชาชนในส่วนมากที่ของเราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากน้ำจากโครงการนี้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ใช้ด้วยกันประหยัดนะคะ เราก็เลย ทำโครงการขอมาแล้วก็ ประชาชนก็มีน้ำดื่มน้ำใช้โดยที่ไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะคะ
นอกจากนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ให้บริการน้ำดื่มสะอาดสำหรับบริโภค ให้กับประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง สามารถมาลงทะเบียน และนำภาชนะมารองน้ำได้ โดยให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
รู้สึกว่าดีครับ มีโครงการนี้ขึ้นมา ครับ เพราะว่าตอนนี้คือบางครั้งน้ำที่เราซื้อตามที่เขามาขายเนี่ย บางครั้งรู้สึกว่ามันก็เหมือนมันจะมีกลิ่นมีอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นที่เครื่องกรองเขาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่คือตรงจุดนี้ที่มารับไปรู้สึกว่า ไม่มีกลิ่น แล้วก็รสชาติก็คือแบบ มันก็เหมือนมีกรองมีอะไรมันก็ดูเหมือนน้ำสะอาดนะครับ เพราะว่าที่ดูแล้วก็คือกินแล้วก็คือไม่มีโรคภัยไม่มีอะไร อาการที่ว่าเคยมีแบบท้องเสียท้องอะไรก็ไม่มีครับ ก็คิดว่าดีครับเป็นโครงการนี้เป็นช่วยประชาชนได้เยอะ ครับผม
ก็ขอบคุณ ที่มีอย่างนี้มาให้ประชาชนครับ ให้ประชาชนที่ไม่มีจะกินก็มาได้ ไม่ใช่มีแต่บ้านเรานะทางอื่นก็มาครับ ทางอื่นก็มาเอาเหมือนกัน ก็คือ ใครมาก็ได้หมดอ่ะ ก็ดี ซื้อไปซื้อแต่ละวัน ก็ถัง10 กว่าบาท อย่างเงี้ยมันก็ อาทิตย์หนึ่งก็หลายตังค์ครับ ก็ประหยัดได้เยอะแล้วครับ
จากพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้ง ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2564 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี ทีมข่าว NBT 11 ทีวีสาร รายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู